ถ้าใส่2ตัวเข้าไปอะไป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 เราลองมาใส่ดูดิทุกคนครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เปลี่ยนนะ จังหวะเปลี่ยนไหม ช่วงทำเพลงง่ายๆกับจิรนนท์วันนี้ทุกคนครับ <laughs> หลุดพ้นไม่ได้เลยมันมีอันอื่นไปแหละแต่ว่าอันนี้มันดูเฟี้ยวนะทุกคนครับผมคิดว่าถึงภาพมันจะไม่สวยเนี่ยแต่เพลงมันน่าจะดีนะ Sprunki Spicy หรือจะเป็น mod sprunked วันนี้เราเปลี่ยนชื่อกันดีกว่ามันจะมีตัวพิเศษเพิ่มขึ้นอีก2ตัวเสียงแรกอะจะเป็นอย่างไรผมลองไปฟังกันนะ วิ หนวดกุ้งบอย เอ้ยเสียงไม่เหมือนเดิมเลย เอาละ มาถึงตัวแรกก็มันแล้วทุกคนครับมาลองตัวที่2กันเราจะลองกันไปเรื่อยๆเราลองเช็คดูว่า โอ้ เอาไปชื่อนี้ยมบาลบอยเหมือนยมบาลเลยตอนนี้มันเหมือนโกรธใครมาต่อมาคือ หน้าเหมือนกบเลยเนาะ เหมือนกระปะ ตัวนี้เสียงเปลี่ยนนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็น hi-hat ส่วนเนี้ยเป็น snare เอ้ยอันนี้เป็น snare ดิอันนี้เป็น hi-hat หรือเป็นฉิ่งก็ไม่รู้ อาจจะเป็นฉาบแต่เสียงเปลี่ยน โอ้ยทีวีบอย เหมือนเลย ข้าวปัดปูเอ้ยอย่าใส่ปลาทู ข้าวปัดปูอย่าไปใส่ปลาทูลงไปในหมู เพลงอะไรต่อมาเป็นตัวผู้หญิง ลีลาวดีเกิร์ลด้วย <laughs> ชื่อน่ารักมากเลยอ่ะ แต่เสียงไม่ใช่ดีนะอันนี้คือไม่ใช่เสียงเดิมเลยนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะแบบ ตัวเหมือนวาดเอาอะ แต่น่ารักนะดูออกน่ารักมากเลยต่อมาคือเป็นตอนก่อนนะผมให้ชื่อเป็นสิวใช่ป่ะสิวบอยใช่ป่ะอุ้ย เหมือนเดิมเลย เนี่ยมันคือ ฝีไฝสิวบอยเอาทุกอันอะเผื่อบางคนก็แบบพี่มันไม่ใช่แต่มันใช่เนี่ยมันคือไฝ สิวบอยแต่ว่ามันจะเป็นสิวดำไปแล้วไง เสียงเหมือนโทรศัพท์ไหม เสียงเหมือนโทรศัพท์นะ มันไม่ใครโทรมาแล้วแบบเครื่องมันสั่นๆแล้วมีเสียงเติร์ดเติร์ดเติร์ดอย่างเงี้ย เอาละแต่จังหวะทุกอย่างผมว่าโคตรมันเดี๋ยวลองเอาสัก2ตัวใส่กันมาทุกคนแบบ3ตัวนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไป โจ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ใจเย็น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 ขึ้นก่อนยังดูไม่จบเลยมีอีกตัวหนึ่งอ้าว ใครมาคุยของอยู่แถวเนี้ยจังหวะเพลงมันมาแล้วอันนี้คือตัวอะไร คิงคอง คิงคองบอย ได้เลยอ่ะ หน้าเหมือนที่ซีซ่าเลย ข้า ฉันไม่ใช่ วานอน ฉันเป็น มนุษย์ ซีซ่า จะไม่ทำร้าย อู้อู้ มนุษย์ อู้อู้ ต่อมาคือไซยาบอ ทำไมเป็นเนี้ย ทำไมเป็นเนี้ย โจรสลัดบอยน่ะ ตาหายไปข้างหนึ่งอะเสียงเดิมผมจำได้ว่าเป็นเสียงนี้ต่อมาคือ เหมือนโดเรมอนเลยอะ อันนี้เป็น girl อะเป็นผู้หญิง ผมดูตามรูปลักษณ์นะ คือแบบ มันมีเยอะมากทุกคน mod มันมีเยอะมากจนแบบสับสนไปหมดแล้วตอนเนี้ยคือผมไม่รู้ว่าอ่ะอันนี้ยังเหมือนเดิม อันนี้ทรงเหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรปะ แต่ดนตรี อู้ สดใสเหลือเกินแน่เรานี่มาทางสดใสเลยนะ อะไรอ่ะ เหมือนนี่เลยอ่ะ เส้นบะหมี่อ่ะ บะหมี่บอย ดูดิเส้นบะหมี่ที่แบบขยับได้ด้วยนะ เหมือนเป็นการสีไวโอลินอันเนี้ยมีความรู้สึกนะ มันเป็นการสีไวโอลินทุกคนถ้าใส่สองตัวเข้าไปอ่ะ ไปไปโจ โจโจโจ ไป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 วอปเปิล เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้ากันแฮะ อุ้ยยิ้มหวานมาเลยนะ ต้นไม้ของเรา โอ้ย อันนี้คือ ให้เป็นต้นไทรบอย yellow มันเป็นเนี้ย มันเป็นเนี้ย เอเลี่ยนเลยอ่ะ เสียงเหมือนออกแนวอวกาศป่ะแบบ เหมือนกำลังขับยานอวกาศอยู่ตอนนี้ เฮ้ยเหมือนเสียงเพลงเริ่มมาละเฮ้ยอันนี้คือตัวลูกเสือนะเสียงเหมือนเดิมป่ะ ไม่เหมือน ผมจำได้เขาไม่ได้ร้องอย่างนี้ แต่ให้ความรู้สึกเหมือนผีตัวน้อยๆที่แบบตัวน่ารักอะแล้วลอยมา อย่างเงี้ย ลอยไปลอยมาอยู่เงี้ย ถือว่าตัวนี้เป็นเสียงผิวปากที่น่ากลัวแต่ว่ามันจะมีตัวที่เป็นคำร้องทุกคนครับเป็นคำร้องแบบฮัลโหลไปดา ฟังเยอะๆติดหูตัวนี้จะร้องเหมือนเดิมหรือเปล่า เฮ้ยเร็ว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  เอาละอ๋อทุกคนไอ mod เนี่ยมันไม่ใช่ sprunki นะมันคือ sprunked ทำไมมันมีอะไรเยอะแยะตามไม่ทันหมดแล้วเนี่ยต่อมาคือเป็นตัวผู้หญิง ส่วนใหญ่ผมจะลืมตัวนี้หมาข้างบ้าน girl แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่เสียงมันเปลี่ยนนะมันกลายแบบฮะเสียงไม่แค่นี้หรอ มันจะเข้ากันไหมอะต่อมาเป็นตัวผู้หญิงเหมือนกัน ตัวนี้จะออกแนวแบบ เฮ้ยดูไม่น่ากลัวนะ sprunki ยังน่ากลัวกว่าอีก เอาแล้วสนุกแล้ว ตัวนี้คือ โบเกิลนี่น่ารักมากชื่อนี้ต่อมาคือ ว้าว ว้าว เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนปืนใหญ่นิวอาร์มสตรอง ดูโลกๆอ่ะตาก็แบบเปล่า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  เราจะมีตัวพิเศษอยู่อีก2ตัวมันยังไม่จบทุกคนมันยังมีตัวพิเศษอยู่อีก2ตัวเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาจากของปกตินะเป็นตัวนี้ก่อน เฮ้ย อะไร
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
เฮ้ย
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
ใส่จังหวะเข้าไป ไป ไปจุ๊บ
Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
อุ้ย
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
ใส่ จังหวะเข้าไปอีก โอ้ โช มาแล้วมาแล้ว
Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
ฮึ
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
ใส่ ชิง เข้าไป
Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
โอ้โห
Call me Mr. Rock Festival.
แป๊บนึงนะ
I got hella bands.
แป๊บนึง หาของเจอยังเนี่ย โอ้ ต้องใส่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เข้าไป
Shorty cute and her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog like I was never book smart.
โอ้ โหเจ๋งอ่ะ
I'm money smart.
ยังไม่ดูอีกตัวหนึ่งเลย ตัวสุดท้าย
Makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands.
ไป
Shorty cute and her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog like I was never book smart. I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mr.
เฮ้ยแต่บางตัวมันก็ดูไม่เข้ามันดูขัดจังหวะกันจังอะต่อไปเป็น The King ครับน่าจะเป็นตัวราชา ใครมาเลื่อยไม้แถวเนี่ย เข้ากันบ้างสองตัว
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
ถ้าเพิ่มจังหวะเข้าไป อ่ะ
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
เอามันก็ มัน โอ้
Call me Mr. Rock Festival.
เอาออกไปเถอะ นะ
I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
อันนี้ยังดีกว่า เยอะเลย
Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
ก็ ดี ใส่คิงคองเข้าไปด้วย
Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
เฮ้ยมา อยู่
Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend, she gon' make me slide with my dog like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
ตัวต่อไปสุดท้ายไป
Call me Mr.
เฮ้ยฮะ กอซิล่าเหรอ เอาละยังไม่จบทุกคนครับมันยังมีต่อไงนี่คือตัวน่าจะเปลี่ยนป่ะเฮ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเดือดเดือดเดือดตัวต่อไปอะ What เข้ากันเหรอ เฮ้ย โจมิกาลาปูกาลีมานีซามาตูเอาเลยจาลายเจ็ด เมื่อกี้มันร้องไงอะตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เป็น ว้าว เสียงเหมือนตอนกำลังจะตัดเหล็กอะแล้วเลื่อยมันผ่านเหล็ก เจีย เหมือนอย่างนั้นเลยอะ แต่พี่เสียงคือโคตรเดือดโคตรเดือดโคตรเอาโคตรมาแล้ววันนี้ โอ้ยเสียงเดียวก็เอาอยู่แล้วนะทุกคนแต่ลองดูว่าตัวนี้ตัวแรปกับตัวธรรมดาที่ปกติอันนี้เป็นอย่างไรครับโอ้โห ถือว่าทำมาได้ดีนะเหมือนเป็นมัสคอตเป่าลมอยู่ตามปั๊ม เป่าลมทั้งวันเลยเหมือนมัสคอตเป่าลมเลย โอ้โหใจผมมาแล้วทุกคนโอ้ คือ มันอยากใส่อะมันต้องไปอะ มันต้องมาแล้วอะ ไปไปไป จ๊ะ จ๊ะ เฮ้ย จ๊ะจ๊ะจ๊ะ โอ้โอ้โอ้คอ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 โอ้ยคอเกือบเคล็ดโอ้โหเพลง เฮ้ย ถังหม้อแตก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนจังหวะเสียงเปลี่ยน มันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยจังหวะเสียงเปลี่ยน แล้วก็มีช่วงหนึ่ง นี่เอาละโอ้คิงคองผมไปแล้วนะ คิงคองวันนี้ผมไปแล้ว ว้าว เฮ้ยทำไมมันดูมันๆนะ ทำไมมันดูกลายเป็นมันไปแล้วอ่ะมันดูไม่เดือดแล้วอ่ะมันดูแบบไม่ dark อ่ะ โอ้ มันจะหลอนนะมันก็ฮานะ ไม่จะไปเอากระดิ่งเข้าไป คือเว็บแรกผมรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมเหมือนทาตาแต่ว่ามาสคาร่ามันเลอะที่ตาอะไรไม่แบบว่ารถมันเบรกอะแล้วก็ขีดขีดอยู่ แต่เสียงหลอนเสียงเหมือนแบบ เสียงเหมือน ไอ้ที่ไขลานแต่ว่าแบบหลอนนะ ต่อมาเป็นตัวพาทิตย์ เป็นโนอันนี้เสียงเป็นโน จังหวะเร็วนะ ถ้าบวกกับตัวที่มันเป็นรูปทรงเงี้ยแล้วดูตอนคืนอ่ะก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวแต่ถ้าเกิดใส่กับตัวการ์ตูนที่มันน่ารักก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันมองได้หลายแบบนะทุกคนความคิดผมนะ แต่ น่ากลัวอยู่เฮ้ยเราก็มีตัวที่น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย แก่ขึ้นนะเราเนี่ย โอ้ โอ้ ไปไปไป เฮ้ยมันไม่มีตัวคำร้องเลยตอนเนี้ยทุกคนมันมีแค่ตัวจังหวะแต่โคตรดี โคตรมัน จะโอ้โหมาแล้วตัวต้นไม้ต่อ อันนี้บอกได้เลยว่า เป็นเสียงเพลงของ ในหนังนะส่วนใหญ่อะซาตานจะออกมา ข้า ไม่ฆ่าพ่อเจ้า เจ้าฆ่าพ่อข้าแต่ข้าเป็นพ่อของเจ้าแต่เจ้าฆ่าพ่อข้าไง นั่นมันหนังจีนไอ้ What Yellow Boy เปลี่ยนสีที่ตาด้วย มันเหมือนเป็นจังหวะ จะสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบ dark นะ อันนี้เป็นตัวที่ทุกภาคจะมีเสียงที่โคตรน่ากลัวอยู่แล้วอะ เฮ้ย อุ้ยทำมาขนลุกเลย อุ้ยอันนี้ดี ผมตบมือให้ก่อนเลยอันนี้ดี เสียงนี้คือ มันเป็นเสียงผิวปากที่เหมือนมีความสั่นอยู่ข้างในอะ แต่ว่าทุกคนดูดิ เนี่ยเสียงแค่เนี้ย คือโอ้โหโคตร dark ไม่ต้องทำภาพนะทุกคนแค่ ฟังเสียงเฉยๆอะขนลุกอันนี้คือเสียงที่น่ากลัวจริงลูกเสือบอยนี่น่ากลัวแต่ละภาคที่ทำมาคือน่ากลัวทุกตัวมาดูกันว่าคำร้องจะเปลี่ยนหรือเปล่ากับคอมพิวเตอร์ ใส่สองตัวได้ไหมอ่ะ โอ้ ปกแค่เสียงเดียวผมก็ขนลุกแล้วนะเอาเสียงที่แบบเสียงเมื่อกี้เข้ามามันเหมือนเป็นแบบ <laughs> อยู่ดีๆก็ไปโหมดผีอะไรครับทุกคนต่อมาเป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะลืมแต่ว่า ทีนี้แล้วเปลี่ยนหรือเปล่า ตัวนี้ไม่น่าตายหรอก ใน mod นี้นะแต่ที่อื่นอันอื่นไม่รู้ไงแต่ว่าใน mod นี้คือบางคนเขาทำ mod นี้มาอาจจะแบบทำไม่เหมือนกันนะทุกคน เสียงเหมือนอะไรปะ เสียงมันเหมือนคล้ายๆแบบขำอะแต่ว่ามันเหมือน มี มันเป็นการขำของ robot อะต่อมาเป็นผู้หญิงกันบ้างเฮ้ย อันนี้ dark อันนี้เปลี่ยนเสียงไปละ ในขั้นเมื่อกี้อาจจะไม่ dark นะแต่ตอนนี้ dark อยู่ เหมือนมีการร้องไห้อยู่ ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นิดหน่อยไม่ได้เยอะ เอ้ย เหมือนคนว่าชอบลืมตัวนี้กันอ่ะเหมือนไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย ปืนใหญ่นิวอาร์มสตรองเรา หรือเป็น โต๊ะสนุกปะเนี่ยขาโต๊ะสนุกไง ก็ถือว่าเสียงคล้ายๆเดิมไอ้ตัวนี้ก็เป็นกอซิลล่า มาทุกคนเรามีอีก2ตัวพิเศษเป็นตัวที่เพิ่มมาจากของเดิมนะอุ้ย
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival. And she gon' make me slide with my
ดูไม่ มัน เหงื่อตกเบาะต่อมาตัวสุดท้ายเฮ้ย ไม่เปลี่ยนอันนี้เสียงเดิม แต่ว่ารูปลักษณ์เปลี่ยนนะ ยิ้มด้วยน้ำตาเลือด เสียงมาเลยด้วยเสียงมันโตเลย เสียงเหมือนกันเลย มาเราลองมาใส่ดูดิทุกคนครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เปลี่ยนนะ จังหวะเปลี่ยนไหม อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดร้องจะเปลี่ยนเปล่า
Shorty cute and her circle too.
หุย
Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog. Like I was never book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute
คนดี
and her circle too. Told her get a friend.
ใส่
She gon' make me slide with my dog.
ฉาบเข้าไป ฉาบจริงอะไรไม่รู้
Like I was never book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute and her circle too. Told her get a friend.
โคตรเจ๋ง
She gon' make me slide with my dog.
เฮ้ยถ้าเกิดสมมติ เราเอาเสียงที่มันเป็นแบบน่า
Like I was never book smart, I'm money smart.
กลัวมาตัดได้ไหม
Makes me more intelligent. Call me Mr.
ดนตรีเปลี่ยนเลยทุกคนเข้า
Rock Festival. I got hella bands, shorty cute and her circle too.
แต่ดนตรี เปลี่ยนเลย
Told her get a friend.
ผมขอลองดูนะ
She gon' make me slide with my dog. Like I was never
ไป ไปไป ว้าว ใส่คำร้องไปจังหวะเปลี่ยน มันเหมือน มันมีความมันอะแต่ว่ามันความมันแบบ dark ๆอะ แต่ผมชอบตัวนี้นะ
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mr.
เริ่มไม่เข้าละ
Rock Festival.
เริ่มตีกัน
I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
ตรงนี้ ดิ
Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog. Like I was never book smart, I'm money smart, makes me more intelligent.
ไปไปไป
Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too.
ชอบ ชอบ
Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog. Like I was never book smart, I'm money smart, makes me more
คิดว่ายังไงกับมอดนี้ทุกคนครับโคตรมัน <laughs> มันจนเหนื่อยสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเราด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามในคลิปนี้เราจะจบกันไปด้วยโจวาแคมีทูลามาสู่กูมาลามาเต้นใส่ ให้หมด
Shorty cute and her circle too. Told her get a friend. She gon' make me slide with my dog. Like I was never book smart, I'm money smart. Makes me more intelligent. Call me Mr. Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend.